ด่วนเลยค่ะน้องๆทุกคนก่อนที่ของมันจะหมด และชิ้นนี้คือกระเป๋าช็อกโกแลตของคุณวองกาใครเคยดูเรื่องชาลีกับโรงงานช็อกโกแลตบ้างไปทำกัน เขาแจกจำนวน ห้าพัน ชิ้นนะคะ แบบตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆดูนะคะน้องๆพี่แป้งสอนละเอียดยันจบและได้ของเลยนะคะ ไม่งั้นจะงงนะตั้งใจดูด้วยนะ เข้ามาให้น้องๆมาคุยนะคะกับ เอ็น พี ซี คุณวองก้าก่อนแล้วกดตามพี่แป้งได้เลย ด้านข้างขวามือนะคะ จะมีปักหมุดให้น้องๆวาร์ปมาตรงนี้นะคะ ไปเปิดรับ quest ก่อนแล้วก็โดดขึ้นมาบนปราสาทแล้วก็กดตรงกล่องได้เลย แล้วก็กลับไปคุยกับคุณวองก้าเหมือนเดิมนะคะน้องๆแล้วก็รับ quest ใหม่พอรับ quest ใหม่ปั๊บให้น้องๆดูนะคะ ปักหมุดไปแผนที่ให้ปักไปที่เดียวกับพี่แป้งคือไอ้เขียวๆนั่นเองพอเรามาเขียวๆปั๊บให้น้องๆเดินตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จะมีกล่องตรงนี้อยู่ให้กด E แล้วกลับไปคุยกับคุณวองก้าเหมือนเดิม แล้วให้น้องๆนะคะ กดมาตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้เลยกัมบอลนะคะน้องๆแล้วเดินอ้อมไปนะคะ ตามพี่แป้งมาได้เลยนะคะ ซึ่งน้องๆต้องดู quest ด้วยนะคะ ว่า quest ตัวเองเหมือนของพี่แป้งไหมบางทีมันสลับกัน เรามาถึงตรงโรงงานแล้วนะคะน้องๆก็หยิบกล่องของขวัญไปนะคะ แล้วก็กลับไปคุยกับคุณวองก้าเหมือนเดิม พอเราคุยปั๊บ quest อีก quest หนึ่งก็คือ เราจะต้องมาตรงนี้ค่ะน้องๆมานี่เลย จากนั้นเดินขึ้นมาข้างบนนะคะน้องๆมาตรงห้องสีม่วงนะคะเลี้ยวเข้าไปจะเจอกล่องตรงนี้ให้กด E ได้เลย กลับไปคุยคุณวองก้าเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้อันสุดท้ายแล้วนะคะน้องๆเดินตรงมาเรื่อยๆจะมีหุ่นยนต์นะคะน้องๆหนีตรงกลางนะคะ กลาง map เลยนะ จะมีหุ่นยนต์แกว่งมือไปมาอยู่แล้วเดินมาคุยตรงนี้นะคะ จะมีกล่องอยู่นะ เราก็จะสำเร็จ quest แรกแล้วนะคะน้องๆอีกอันนึงก็คือให้เราตามหาช็อกโกแลตทั้งหมด ยี่สิบ อัน ซึ่งช็อกโกแลตนะคะจะมีทั่วเลยนะคะน้องๆมีมากกว่า ยี่สิบ อันอีก ไม่ว่าจะเป็นตามเกาะต่างๆ หรือเกาะตรงกลางนะคะน้องๆสามารถไปหาได้เลยนะคะ และเมื่อเราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะหาช็อกโกแลตเสร็จหรือทำ quest ของเขาเสร็จแล้วน้องๆสามารถกดเคลมได้เลยนะคะ หากของหมดตอนนี้ที่ขึ้นศูนย์ข้างหน้านะคะ แล้วก็ทับจำนวนของเขา ให้น้องๆดูเวลา cooldown นะคะ เขาจะเพิ่มสต็อกให้กับน้องๆ แล้วค่อยมารับตอนสต็อกมันมาเพิ่มนะคะน้องๆรีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยของเหลือเยอะมาก